สวัสดีครับนะฮะก็เจอกับทาง หรั่งของคุณรถสวยอีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้เรามีรถ ที่เป็นยอดนิยมนะครับ ยอดขายอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ รถคันนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าได้ทำ รถคันนี้ต้องขอบอกเลยว่ายอดขายของเขาเนี่ย ลำดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ รถคันนี้ยอดขายก็ว่าไม่ตกไม่ร่วงเลยนะครับผม เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดูแล้วกันเลยดีกว่านะครับ ไป นี่คือห้องเครื่องของเขานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นะครับ แต่นี่คือภายในนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นะฮะ นี่คือ กว้างนะครับภายในของรถคันนี้เขาต้องถือว่าสวยอีก สวยไปอีก คันนี้นะครับก็ สีบอลทองทองนะฮะ นี่คือภายนอกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับตามที่ ไฮไลท์ นะครับผม นี่คือด้านนอกนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆนะฮะท่านก็ได้ดูได้ชมรถกันไปแล้วนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโอนจองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับรับส่วนลดทันทีนะครับ สองหมื่น บาท นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube ของทางร้านเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผมเจ้าชายขายรถก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปหน้าเราเจอกับ Hilux Revo กันเลยดีกว่านะครับเจอรุ่นน้องกันหน่อยนะครับวันนี้เจอรุ่นพี่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ